สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้ก็ จะมาให้ชมมีดสาลิกา นะมีดสาลิกาก็จะเล็กๆสั้นๆนะครับมีดสาลิกาเนี่ยจะเล็กๆสั้นๆถ้ามีดปากกาจะแบบนี้เลยครับเนี่ยยาว นะนี่คือมีดปากกานะครับ นะด้ามตัดด้วย อันนี้ก็เป็นมีดสาลิกามีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยยิ่งเล็กยิ่งแพงครับมันคงจะพกง่ายมั้ง นะพกไปไหนมาไหนก็เลยแพงกว่าเขานี่คือมีดสาลิกา นะนี่คือมีดสาลิกาสวยเล่มเนี้ยเล็กสวยงาเก่าครับนี่ แต่สองกษัตริย์เหมือนกันนะสองกษัตริย์เหมือนกันหนึ่งกษัตริย์ก็จะอยู่ตรงนี้เขาเนี่ยเป็นนาคนะเรานั้นก็เป็นเงินทั้งหมดเลยครับเนี่ย นะดูแค่นี้ก็พอดีถอดใบไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะลองดู อันนี้ก็เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะครับแพงที่สุดครับ นะแพงที่สุดอย่างนี้ก็หลายแสนนะครับหลายแสนนะเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเลยเนี่ย นะยังไม่เปิดเลยเนี่ยนะ ขนาดปากกาเนี่ยแพงกว่าถูกกว่าแต่ก็หลักแสนแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ย ถึงจะถูกกว่าแต่ก็หลักแสนแล้วนะเนี่ยนะ แต่อันนี้จะแพงกว่าไปอีกมันเล็ก หายาก เคยนึกอยากได้แหมหน้าตาอย่างเงี้ยนะภาพรวมนะแหมอย่างเงี้ยอยากได้แหม79นะครับ นะตรงเนี้ย9ตรงเนี้ย9แล้วก็ตรงเนี้ย7ตรงเนี้ยนะ7นะ ตรงท้ายนี้กับท้ายตรงเนี้ยนะ7นี่ตรงนี้โป้ผมจิ้มอยู่เนี่ยนะ7 7เส้นทางนี้ก็7เส้น นะ ตรงนี้ไอ้ตรงใกล้ๆกันเนี่ยนะอันนี้9แหม79เป็นเรื่องยอดฮิต เซียนเขาบอกยอดฮิต เนี่ยเอาตัวนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ ที่เสียบปากกาก็แปลกๆดีนะครับจะไม่มีเหมือนใคร ภายใน25เล่มนะไม่มีเหมือนใคร เนี่ยนะที่เสียบปากกาเนี่ยก็แปลกๆไปอย่าง นี่เลยเนี่ยสวยนะ มีดสาลิกานี่ก็พกพาอยู่ตลอดครับเนี่ย คือมีดสาลิกาดูแหมให้เป็นเงิน สองกษัตริย์แล้วก็ดูงาให้เก่าแบบนี้โอเคเลยครับเนี่ยนะมีดเล่มนี้ประวัติมาจากอีสานนะครับหมอ พระหมอเขาใช้ในช่วยประชาชนนะพอดีมีคนไปรู้จักแล้วก็ไปเรียกว่าปะหลอกแกมาแล้วกันเนาะ เอามาบูชาอะไรด้วยประมาณเนี้ยนะก็พูดไป จากนั้นก็เอามาปล่อยดีกว่าเนาะ พอมาปล่อยแล้วเนี่ยประมาณปีนึงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนจะเอาไปเนาะอาจจะเนื่องด้วยราคาหรือไงผมก็ไม่รู้นะแต่พอเจอผมปั๊บโอ้ผมถูกตาถูกใจ ผมก็เลยขอเขาเช่ามานะครับขอเช่ามาเลยทีนี้ นะเดี๋ยวจะดูว่าจะถอดออกได้ไหม อ๋อได้เพราะผมทำล็อกไว้เผื่อใช้งานนะ เผื่อใช้งานฉุกเฉินได้ถอดได้นี่ครับ นี่ครับใบเขาจะเป็นอย่างนี้เลย กล้องไม่ค่อยแจ่มนี่แจ่มแล้วเนี่ยครับเนี่ยใบก็จะเป็นเนี่ยสนิมเริ่มมาอีกแล้วดูเหอะนะมีหลวงพ่อเดิมเนี่ยเผลอไม่ได้หรอกสนิม เริ่มมาเลยเชียสนิมเริ่มมาเลยนี่เขาเรียกว่าสาลิกาหายากมีน้อย นะสร้างน้อยราคาแพงเห็นแต่เล็กเนี่ยแต่แพงกว่าอันใหญ่ๆนะ เนี่ยนะแพงกว่าอันใหญ่ๆครับพอดีโชคดีได้มาเมื่อสัก อะไรสักเดือนได้ละมั้งเนี่ย อาจจะเดือนกว่าๆนิดหน่อยนะเดือนกว่าๆนิดน้อยนะครับเนี่ยก็เลยได้มานะทำไว้เพื่อถอดได้ด้วยเนี่ยนะผมทำไว้เพื่อถอดได้เนี่ย นะเผื่อมีเหตุจะต้องใช้มีดผมก็จะถอดใช้ได้เลยเนี่ยนะ ถอดใช้ได้เวลาใส่ก็ยากเหมือนกัน นะมันตึง มันจะตึงสักหน่อย นะเวลาใส่ก็จะยากสักหน่อย อ้าวกึ๊บ ถูกมากไม่รู้เนี่ย นะ นี่คือมีดสาลิกาอยากให้ดูอยากให้รู้ว่ามีดสาลิกาเป็นยังไงมีดสาลิกานี่จะแพงกว่าอย่างอื่นทั้งหมดเลยครับถ้าสามกษัตริย์เนี่ยทองเงินนาคนี่นะโอ้โห ว่ากันไปโน่นเลยนะ หลักล้านเลยเนี่ยถ้าสามกษัตริย์จะเป็นเงี้ยครับเนี่ยนะถ้าสามกษัตริย์จะเป็นเงี้ยนะมันแตกต่างเห็นไหมแหมมันแตกต่างกันแต่พอดีมันอันนี้ไม่สวยเท่าไหร่คือมันเป็นแปดตังถ้าเป็นเงินอย่างนี้เราจะสวยมากเลยนะทองเงินนาคอันนี้คือสามกษัตริย์เห็นไหมดูแหมจะแตกต่างกันครับนะจะแตกต่างกัน ส่วนอันนี้ก็แหม เพียงแค่ สองกษัตริย์เองมีนาคนะครับมีนาคตรงนี้นะกับเงินทั้งหมดประมาณนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า มีดหมอขนาดแบบสาลิกามีราคาแพงที่สุดนะครับอยากได้ก็ได้เลยเนี่ยเช่ามาไม่แพงนะเล่มนี้เช่ามาไม่แพงอ่ะ นะแต่ก็ไม่ได้เปิดนะอันนี้ไม่ได้เปิดเอามาให้ชมเฉยๆ ใครอย่ามาบุกนะ ไม่ใจง่ายหรอกนะครับไม่ใจง่ายเนาะ จะไว้ให้ลูกให้หลานประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือสาลิกานะครับสาลิกาสวยงามครับเล็กกระทัดรัดพกไปไหนมาไหนผมใช้ห้อยกับไอ้นั้นเลยเนี่ย ห้อยกับ สายสร้อยหรือว่าสายโฮลิงนะจะติดไปเลยสบายผมเป็นคนชอบอย่างนี้เนี่ย ไปไหนมาไหนก็สบายนี่คือมีด ขนาดสาลิกาด้ามงาฝักงาเป็นยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับหายากครับหายากครับ คลิปนี้ก็ให้ดูมีดสาลิกานะครับ ชนิดสองกษัตริย์นะครับ อันนี้ได้มาถูกมาโอ้โห เกือบหัวบันไดบ้านผมเลยอ่ะนะได้ง่ายอันนี้ได้ง่าย ได้ง่ายที่ได้ง่ายก็มีเล่มนี้นะครับนะได้ง่ายถือว่าง่ายที่สุดนะ เนี่ยนะได้ง่ายเล่มนี้ก็ได้มาง่ายเนี่ยเล่มนี้ก็ได้มาง่าย นะได้มาง่ายอันเนี้ยพบเจอง่ายนะอันนี้ก็ง่ายนะครับ ส่วนอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็ง่ายมีง่ายอยู่สัก3ด้ำ4ด้ำมันนะอีกเล่มด้ำ10 นิ้วไม่ได้เอามาดูนะอันนี้ก็โอ้กว่าจะง่ายก็ต้องมีบุญบารมีนะไม่ใช่ว่าง่ายแบบกระจอกกระจอกอันนี้ก็ได้มาง่ายนะครับอันนี้ได้มาง่ายนะ คืออยู่ๆก็ได้เห็นประมาณเนี้ยก็เลยก็ถือว่าง่ายนะ แต่ถ้าไม่มีบุญบารมีก็โอ้โหมันก็คงจะไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆนะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย เซียนแถวกรุงเทพบอกโอ้เซียนใหญ่ๆยังไม่เห็นค่อยมีเลยว่างั้นนะ มันมีน้อยนะครับมันมีน้อยก็เลยไม่ค่อยได้เห็น ขนาดแพงๆคนยังซื้อไปหมดแล้วอ่ะยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ สำหรับใครอยากจะได้ของถูกไม่แพงมากไม่ถูกเกินก็ อยู่ที่ผมนะพอแบ่งปันได้นะครับมีเยอะครับแต่สาลิกานี่ยังไม่เปิดนะมีรู้สึกว่ามีอยู่ 4-5 ด้ำ นะความสวยก็แตกต่างกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บอกกล่าวคนอื่นให้ดูให้ชมด้วยนะครับใครสนใจก็ลองๆนะครับยื่นราคามานะครับถ้าถูกใจก็อาจจะได้แต่สาลิกายังไม่เปิดเอามาให้ชมเฉยๆวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ